คืออะไร
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้ก็เมื่อกี้ไม่โชว์ให้ดู
ตัวใหญ่อ่ะ
อืม
ไม่ใช่สิอาเราะอ่ะแม่
ก็อารมณ์จำตัวไหน
อาเราะซัมกอไดเคยมันคืออาเราะบอกซัมกอได เอาไปว่าถ้าอย่างนั้นอาเราะก็อยู่ในหลุมสิ เอาข้างบนหรือยัง นี่ไงใครโผล่หัวตรงนี้ เออ นั่นน่ะ
โคลนเยอะมาก
ไม่เอาสลิดไม่ใช่
นะโคลนเยอะ
ไม่เอาท่อออกก่อนล่ะ
อืมอ๋อ
นี่แหละอาเราะอยู่ในนี้
นี่
พี่ตู่
ก็ลงไปเพียงมีอะไร
ก็มันโดดลงไป
ระวังมันกระโดดชนหน้านะ
แน่นอน
โชว์ทักษะ ที่ร่ำเรียนมา70 ปี
จับแล้วจับอีก
ไปแล้ว ลูก จำไว้เด้อมันอยู่ตรงไหน ลูก
จำไว้นะคนถ่ายคลิป
อยู่นู่น
เปิดคลิปดูก็ได้วันนี้
เดี๋ยวเปิดคลิปดู เอาให้ได้นะครับ
อยู่นู่น
ใช่ไหม
ลูกไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ฮึบกลับมาคืนละ ตามไป ฮึบ ได้ไหม อยู่ข้างนอก ปรากฏว่าอยู่ข้างนอก
แม่แกลุยได้ไงวะ ตรงนี้
ได้ไหม นี่ อันนี้อะไร นึ่งเหรอ
โอ้ เผาเกลือ
นึ่งเหรอแม่
ไม่ทราบ
ต้มยำ
ไม่ทราบเพราะไม่ทำ เหนื่อยแล้ว
กลับมา อุ้ย
ใครทำอะไรให้กินก็กินอันนั้นแหละ
กลับมาลงบ่อคืน ฮึบ
นู่นเจือนเวียนลังเจือนแมวเปียกกันนาเลย แม่เหยียบมัน
เต็มเต็มเลย ไม่ใช่มันหายใจไม่ออกแล้วเหรอ
ต้องใส่อยู่
เอามาดูฝีมือที่สั่งสมมา เป็นระยะเวลากว่า 70 ปี
ใหญ่มากเลยโหว้าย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 
ดูกันนะครับว่าวันนี้ยายของเหงียวเหงียว
จะมีฝีมือไหม
จะมีฝีที่มือหรือเปล่า
ได้ปลาไปยังไม่กินเลย
เหงียวเหงียวจะได้กินปลาช่อนใหญ่หรือเปล่าวันนี้ อุ้ยนี่ไง เหงียวเหงียวได้กินแล้วปลาช่อนใหญ
ยายเหนียวเหนีย่วมี ว้ายเก่งจังเลย
<laughs>
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย
กล้าไหม
อืม
โอ้โหไม่ยอมดิ้นเลยเนาะ
เหนื่อยแล้วโดนเหยียบ หล่นซะปะ
อยากถ่ายคลิป
<laughs> ทำ quest เรียบร้อยแล้ว ยายเหงียวเหงียว จับปลาไปฝากเหงียวเหงียวได้ปลาช่อนใหญ่1ตัว